ณ ฟากฟ้านี้หัวใจมีรัก บทที่ห้า เช้าวันรุ่งขึ้นอิงฟ้าและเพื่อนๆจัดการขนของขึ้นรถเรียบร้อยก็ออกมายืนรอชายหนุ่มที่หน้าเกสต์เฮาส์ครู่หนึ่งร่างสูงๆของเขาก็เดินมาพร้อมกับเป้ใบโตชายหนุ่มอยู่ในชุดกางเกงยีนเสื้อยืดสีดำที่สวมทับด้วยแจ็คเก็ตดูเท่ทีเดียว ทำเอาริวธาดามองตาไม่กระพริบ ขอโทษที่มาช้า ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นก่อนจะเหวี่ยงเป้ของตนเองขึ้นไปบนหลังคารถที่ดัดแปลงพื้นที่บนหลังคาสำหรับบรรทุกสิ่งของอยู่แล้ว จากนั้นก็ปล่อยให้ลุงรามจัดการมัดให้แน่นหนา ไม่เป็นไรเรายังไม่รีบออกเดินทางจ้า ริวธาดาทำเสียงอ่อนหวานจนนภินนึกหมั่นไส้แอบเอาข้อศอกกระทุ้งสีข้างไปหนึ่งทีแม่สาวงามจึงหันมาแยกเขี้ยวใส่ ก่อนจะหันไปยิ้มหวานกับชายหนุ่ม ผมชื่อเดวาจะเรียกว่าเดฟก็ได้ต่อไปนี้ฝากตัวด้วยนะครับ ชายหนุ่มเอ่ยแนะนำตัวเอง ฉันริวธาดา เนี่ยนภินส่วนที่กำลังเดินมาโน่นชื่ออิงฟ้า ริวธาดาแนะนำตัวและเพื่อนๆก่อนจะหันไปแนะนำอิงฟ้าที่กำลังเดินมาที่รถหลังจากลืมของไว้ที่เกสต์เฮาส์แล้วต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปเอาอีกรอบ ด้วยความเกรงใจเพื่อนๆและชายหนุ่มที่เธอไปก่อเรื่องเอาไว้อิงฟ้าจึงรีบเดินเร็วๆแต่ก็เกือบจะลงไปวัดพื้นเพราะสะดุดเอาก้อนหินแถวๆนั้นดีแต่ว่าเธอยังทรงตัวได้ อิงอีกแล้ว
อิงอีกแล้ว
ทั้งนภีและริวธาดาร้องตะโกนพร้อมกันพออิงฟ้ามาถึงก็เห็นว่าเพื่อนๆกำลังทำหน้าเอื้อมระอากับพฤติกรรมซุ่มซ่ามของเธอ หญิงสาวส่งยิ้มเจือนๆให้เพื่อน ก่อนจะหันมาแนะนำตัวเองกับชายหนุ่มฉันอิงฟ้าค่ะ ผมเดฟยินดีที่ได้รู้จัก เขายิ้มให้เธอ อิงฟ้ายิ้มตอบเขาเพราะในใจคิดว่าต้องสร้างความประทับใจให้มากๆเขาจะได้คิดค่าเสียหายให้น้อยที่สุด คืนเขาเรียกค่ากล้องแพงๆแล้วก็เธอกับเพื่อนตายแน่ พร้อมเดินทางกันแล้วนะ ลุงรามร้องถามทุกคน นั่นละจึงพากันขึ้นรถ เดฟพาร่างกายสูงๆของตัวเองเข้าไปนั่งที่เบาะหน้าคู่กับลุงรามที่ดูเหมือนจะทุลักทุเลพอควรทีเดียวเพราะเขาสูงมาก เมื่อต้องมานั่งในรถฉบับกระเป๋าคันนี้จึงค่อนข้างลำบาก นั่งได้ไหมคุณ อิงฟ้าถามเพราะเห็นท่าทางของเขาแล้วเธอก็รู้สึกเห็นใจ เธอกับนภินนั้นสูงได้มาตรฐานหญิงไทยคือราวๆหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรส่วนริวธาดาที่สูงกว่าเพื่อนก็มีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรกว่าๆเท่านั้น แต่คณีจากสายตาแล้วเดฟน่าจะสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปด สิบ พอเขาต้องมานั่งในรถทาทาคันนี้ อิงฟ้าจึงกลัวว่าเขาจะไม่ถนัด ไม่เป็นไรผมนั่งได้ ชายหนุ่มหันมาตอบ ก่อนจะหันกลับมามองทางข้างหน้า เออนี่คุณ ทำไมต้องใส่แว่นกับหมวกตลอดเวลาเลยล่ะ ณพินเริ่มบทสัมภาษณ์ หลังจากที่เริ่มออกจากตัวเมืองอักรามาได้ระยะหนึ่ง เธอต้องการรู้จักเขาให้มากที่สุด อยากจะรู้ว่าชายหนุ่มไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน แล้วแกไปสงสัยอะไรเขานางพิน ริวทาดากระซิบถามเพื่อนเบาๆเป็นภาษาไทย ณพินจึงหันมาส่งสายตาดุๆ เป็นการสั่งให้ริวหยุดพูด ว่าไงล่ะคุณบอกมาหน่อยสิ เออ ก็นั่งหน้าแบบนี้ แดดมันสะท้อนเข้าตานะครับ ผมเลยต้องสวมแว่นเอาไว้บังแดด ชายหนุ่มหาเหตุผลมาเอาตัวรอดได้อย่างหวุดหวิด ฉันบอกแล้ว เขาไม่น่าสงสัยหรอก ริวทาดารีบสนับสนุนเหตุผลของชายหนุ่มทันที โอเคพอเชื่อถือได้ แต่หวังว่าไม่อยู่ในร่มอ่ะ คุณคงจะถอดแว่นให้เราได้เห็นตาคุณบ้างนะ จะได้เห็นหน้าตาชัดๆของคุณสักที ณพินยังไม่เลิกสงสัยง่ายๆ ส่วนเดฟลอบถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ที่สามารถเอาตัวรอดได้ ถึงแม้จะเป็นการเอาตัวรอดชั่วคราวก็ตามที ส่วนครั้งหน้าค่อยว่ากันทีหลัง ด้านอิงฟ้าตอนนี้มัวแต่นั่งจดบันทึกเรื่องราวการเดินทางของเมื่อวาน เลยไม่ทันได้ฟังเรื่องราวที่ณพินกับเดฟคุยกันอยู่ ลุงรามขับรถมาได้ครึ่งทางก็เที่ยงพอดี จึงขอแวะไปกินอาหารกลางวันและดื่มน้ำชา ทั้งสามคนไม่กล้าที่จะเข้าไปนั่งในร้านอาหาร เพราะกลัวว่าท้องจะเสีย แต่เดฟก็เกลี้ยกล่อมให้ทุกคนยอมลงไปลิ้มลองอาหารแบบอินเดียแท้ๆจนได้ เมื่อเดินเข้าไปในร้านที่ตกแต่งได้อย่างน่ารัก เพราะเป็นโต๊ะอาหารที่จัดวางอยู่ในสวนโปร่งๆที่เย็นสบาย ทั้งริวทาดาและณพินที่ตอนแรกไม่อยากจะลงมานัก ตอนนี้กลับพอใจมากที่ได้เห็นบรรยากาศเช่นนี้ ลูกค้าในร้านส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเกือบทั้งหมด ใส่แว่นแบบนี้แล้วมองชัดเหรอคะคุณ อิงฟ้าถามชายหนุ่มหลังจากที่นั่งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ส่วนณพินกับริวทาดาขอตัวไปเข้าห้องน้ำซะก่อน เออ ตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บตา ไม่อยากมองแสงที่มันสว่างจ้ามากเกินนะครับ เดฟหาทางเลี่ยง เพราะตอนนี้เขาถอดหมวกออกแล้ว ขืนถอดแว่นออกอีกแล้วก็ พนักงานที่กำลังเมียงเมียงมองมองอยู่ คงได้เข้ามารุมเขาแน่นอน ชัยปุระเป็นเมืองใหญ่ แน่นอนว่าหนังที่เขาแสดงได้เข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ที่นี่ แล้วยุคนี้เคเบิลทีวีก็หาดูได้ไม่ยากในเมืองใหญ่ ไหนจะโทรศัพท์มือถือที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ในทุกช่วงเวลา ถึงเขาไม่อยากจะเยินยอตัวเอง แต่ชายหนุ่มก็รู้ดีถึงระดับความดังของตน หากใครจำได้ว่าเขาคือเดวาเดฟการ ยุ่งแน่ๆ อีกอย่างเขายังไม่อยากคนตรงหน้า ที่กำลังมองเขาตาแป๋วคนนี้ ได้รู้ความจริงก่อนที่การเดินทางครั้งนี้จะจบลง ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยแนะนำอาหารแบบอินเดียหน่อยนะคะ อิงฟ้าพูดพร้อมกับส่งยิ้มกว้างให้เขา เดฟมองหน้าหญิงสาวที่นั่งตรงข้ามแล้วก็อมยิ้ม ไม่บ่อยนักที่เขาจะได้เห็นปฏิกิริยาเช่นนี้จากหญิงสาวรอบๆตัว ชายหนุ่มเลือกอาหารที่มีเครื่องเทศไม่แรงนัก มาสองสามอย่าง เมื่อนภินริวธาดาออกมาจากห้องน้ำแล้วกลับมานั่งที่โต๊ะ อาหารที่สั่งไปก็ถูกลำเลียงมาวางพอดี อ้าว คุณ ทำไมยังใส่แว่นอยู่ล่ะ นภินมองจ้องเขม็งเพราะรู้สึกว่าชายหนุ่มมีท่าทีน่าสงสัย อ๋อ เดฟเขาบอกว่าเขาเจ็บตาน่ะ ถ้าโดนแสงมากๆจะยิ่งแสบตา อิงฟ้าตอบแทนชายหนุ่ม นี่นางพิน กินข้าวได้แล้วจะสงสัยอะไรนักหนา ริวธาดาช่วยพูดอีกคน นภินจึงเลิกซักไซ้ ทั้งหมดหันมาจัดการกับอาหารกลางวันตรงหน้า แต่ยังไม่ทันได้เริ่มลงมือ อิงฟ้าก็ทำเรื่องเปิ่นอีก เมื่อปัดมือไปโดนแก้วน้ำบนโต๊ะล้มคว่ำกระจาย อิง
อิง
ทั้งนภินและริวธาดาร้องออกมาพร้อมกัน ขอโทษ อิงฟ้ากล่าวพร้อมกับส่งยิ้มแบบเจือนๆมาให้ ส่วนเดฟได้แต่ลอบยิ้มที่เห็นอาการเปิ่นๆของเธอ เมื่อจบอาหารกลางวันเดฟจะเป็นคนออกเอง แต่อิงฟ้าและเพื่อนๆท้วงไว้ เพราะมาด้วยกันก็ต้องช่วยกันจ่าย ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันทำกล้องคุณพังยังไม่ได้จ่ายเงินเลย จะให้คุณมาเลี้ยงอาหารอีกไม่ดีแน่ๆ ใช่ เราต้องไปอีกหลายเมือง ขืนให้คุณออกเงินให้เราลำบากใจ นภินช่วยยืนยันมาอีกคน ชายหนุ่มจึงยอม ทั้งที่รู้สึกว่าเงินค่าอาหารเพียงสองสามร้อยรูปีนี้ ไม่ใช่เรื่องหนักหนาเลยสำหรับเขา โอเค แบบนั้นก็ได้ครับ แต่สุดท้ายชายหนุ่มก็ต้องยอมทำตามที่ทั้งสามคนบอก เอาล่ะ อิ่มแล้วก็ไปกันเถอะ ป่านนี้ลุงรามอ่ะ รออยู่แล้วมั้งพวกหล่อน ริวธาดาเอ่ยขึ้น หลังจากที่จัดการจ่ายค่าอาหารเรียบร้อยแล้ว เพราะเธอนั้นถือว่าเป็นนักบัญชีประจำกลุ่ม ทั้งสี่คนเดินกลับมาที่รถ ซึ่งลุงรามก็กำลังรออยู่แล้วจริงๆ รถมุ่งหน้าสู่เมืองชัยปุระ อันเป็นเมืองใหญ่ของแคว้นราชสถาน สองข้างทางบรรยากาศเริ่มแห้งแล้ง แต่บางส่วนก็ยังมีทุ่งมัสตาร์ดให้เห็น ลุงรามขับช้าๆหน่อยค่ะ ลุงรามขับช้าๆหน่อย อิงฟ้านั่นเองเป็นคนร้องบอก ลุงรามแกก็สมเป็นสารถีจริงๆ พอได้ยินคำร้องขอ แกก็ชะลอรถทันทีเหมือนกัน ทุกคนในรถหันไปมองอิงฟ้าเป็นตาเดียวว่าจะทำอะไร ปรากฏว่าหญิงสาวยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพร้านค้าสองข้างทางที่สภาพคล้ายๆกับห้องน้ำชั่วคราวในเมืองไทย แต่จริงๆแล้วมันคือร้านค้าของชาวอินเดียนั่นเอง มีทั้งร้านตัดผม ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์และร้านขายของชำ ถ่ายอะไรอะอิง นภินร้องถาม ก็ร้านค้าเขาว่าดูดิ แปลกดีนะ เล็กนิดเดียวเหมือนกล่อง แต่สารพัดประโยชน์มากเลย อิงฟ้ายิ้มอารมณ์ดีที่ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ ส่วนริวทาดาได้แต่ทำหน้าเบ้ โอ้ย ก็แค่ร้านค้านางอิง มันประหลาดตรงไหนยะหล่อน ก็ริวดูสิ แปลกดีออก ขนาดแค่นั้นเองแต่ขายทุกอย่างเลย อิงฟ้ายืนยันตามความคิดตัวเอง ส่วนริวทาดาได้แต่ส่ายหน้า อิดหนาระอาใจกับเพื่อน ด้านเดฟได้แต่ยิ้มแล้วฟังสามคนถกเถียงกัน เอ้า แปลกก็แปลก แต่หล่อนอย่าบอกให้ลุงรามจอดรถกระทันหันเหมือนคืนก่อนอีกนะ คราวนี้ฉันไม่ยอมจริงๆด้วย ริวทาดาบอกพร้อมก็หยิบตลับแป้งขึ้นมาเพื่อเติมหน้า แต่พูดยังไม่ทันขาดคำ ลุงรามก็เบรกรถดังเอียดทันที เมื่ออิงฟ้าร้องบอกให้จอดข้างทาง ริวทาดาหน้าขมำเกือบไปชนเบาะลุงราม ตลับแป้งกระเด็นตกไปอยู่ที่พื้นรถ นางอิง ริวทาดาร้องแหว แต่คนก่อเรื่องกลับเปิดประตูรถวิ่งลงจากรถไปแล้ว พร้อมกับนภินเพื่อถ่ายรูปหญิงสาวชาวบ้าน ที่หล่อนใส่สาลีสีสด กับลูกตัวเล็กของเธอกำลังเดินต้อนฝูงแกะอยู่ริมถนน เดฟหันมายิ้มให้กับลุงราม ก่อนจะก้าวลงจากรถตามสองสาวไป ทิ้งให้ริวทาดานั่งหน้าหงิกอยู่ในรถเพียงคนเดียว อิงฟ้ากับนภินไปขอถ่ายรูปสองแม่ลูกกับฝูงแกะของเธอ แต่สองแม่ลูกพูดอังกฤษไม่ได้ พอดีกับที่เดฟเดินมาถึง ชายหนุ่มจึงออกปากเจรจาให้ ผมบอกพวกเขาแล้ว ว่าคุณอยากถ่ายรูป ที่นี้ถ่ายได้แล้วครับ ชายหนุ่มหันมายิ้มให้กับอิงฟ้า ที่กำลังยืนรอฟังผลการเจรจา พอได้รู้อย่างนั้น เธอก็ยิ้มกว้างออกมา แล้วกดชัตเตอร์ไปหลายครั้ง ส่วนนภินก็บันทึกภาพด้วยวิดีโอ เพราะเห็นว่าน่าสนใจดี และชายหนุ่มคงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนี้ยังหยิบโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน มากดภาพ เพื่อสะดวกต่อการอัพ status นั่นเอง ขอบคุณมากนะ ถ้าคุณไม่ลงมาด้วย <laughs> ฉันอดถ่ายรูปแน่เลย อิงฟ้าบอกกับชายหนุ่ม หลังจากที่เดินกลับมาที่รถแล้ว ดูเหมือนคุณจะชอบถ่ายรูปมากนะ ชายหนุ่มถาม แต่ยังไม่ทันที่อิงฟ้าจะตอบ นภินก็ชิงตอบซะก่อน ชอบไม่ชอบ คุณก็ลองคิดดู ถ้าให้เลือกกินข้าวกับถ่ายรูป ยายอิงเลือกถ่ายรูป นภินเผาเพื่อนกันสดๆทีเดียว ทำเอาอิงฟ้าหันมามองตาเขียว ส่วนเดฟต้องกลั้นหัวเราะแทบแย่ ที่ได้เห็นท่าทางของเธอ แหม ก็แบบนี้มันไม่มีที่เมืองไทยนี่นา ก็ต้องสนใจเป็นธรรมดา อิงฟ้าหาเหตุผลมาให้กับตัวเอง ก่อนจะก้าวขึ้นรถ ซึ่งตอนนี้ริวธาดาตีหน้ายักษ์รออยู่แล้ว อิง แกฟังฉันบ้างไหม ฉันเพิ่งบอกอยู่หยกหยกว่าอย่าบอกให้ลุงรามจอดรถกระทันหัน แล้วแกก็ทำ โอ้ อย่างอนนะริว ก็เขาเดินผ่านมาพอดี ถ้าไม่รีบให้ลุงรามจอดอ่ะ เดี๋ยวขับเลยไปก็อดถ่ายรูปมาสิ อย่างอนนะ อิงฟ้าออดอ้อนเพื่อน ส่วนนภินแกล้งพูดขึ้นลอยๆ งอนมากแกเร็วนะ ขอโทษนะริว อิงฟ้าเอ่ยขอโทษแล้วก็ยิ้มหวานให้เพื่อน ก่อนจะหันไปบอกลุงรามให้ออกรถได้ แต่ปรากฏว่าเมื่อลุงรามบิดกุญแจสตาร์ทรถ เจ้ารถทาทาคันเก่งกลับไม่ติดเอาซะดื้อๆ ทั้งสามสาวหันมามองหน้ากันทันที ลุงรามลองสตาร์ทอยู่หลายครั้ง ผลที่ได้ก็คือเงียบกริบ เจ้ารถคันเก่งไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้น ส่วนอิงฟ้า แล้วก็นภินนะถอดสีแล้วตอนนี้ เพราะจากการที่เธอให้ลุงรามจอดรถที่ข้างทาง รถคันเก่งก็เลยออกอาการเกเรไม่ยอมเดินทางต่อซะแล้ว รถเป็นอะไรอะคะลุง อิงฟ้าถาม ลุงรามหันมายิ้มให้ก่อนจะส่ายหน้ายึกยักยึกยักตามสไตล์อินเดียแล้วตอบว่าไม่มีปัญหา คงจะเป็นเพราะความร้อน จากนั้นก็ลงไปเปิดฝากระโปรงรถดู ปรากฏว่าพอเปิดปุ๊บ ควันก็ลอยฟุ้งขึ้นมาทันที ลุงรามจัดการปลุกปล้ำกับเจ้าทาทาอยู่นานสองนาน ก็ไม่มีทีท่าว่าเครื่องยนต์ของมันจะติดสักนิด แถมเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ แบบนี้ไม่ดีแน่ ขืนอยู่แบบนี้มีหวังค่ำมืดก่อนเข้าเมือง นภินประเมินสถานการณ์ แล้วเอาไงดีอ่ะ อิงฟ้าถามเสียงอ่อยๆ เพราะรู้สึกว่าคราวนี้เธอคือต้นเหตุ ผมว่าเราโบกรถเข้าเมืองกันก่อนดีไหมครับ จะได้ตามช่างมาลากรถไป เดฟเสนอความคิด ซึ่งริวธาดาก็เห็นด้วย เพราะยังไงก็ดีกว่ายืนรอให้ลุงรามซ่อมรถ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมเสร็จหรือเปล่า แล้วลุง ว่าไงอะคะ นภินหันมาถามลุงราม เออ ก็ดีเหมือนกัน พวกคุณคุณเอากระเป๋าไปเลย จะได้หาที่พักก่อนไม่ต้องห่วงผมนะ ลุงรามยอมรับข้อเสนอทั้งยังห่วงกลัวว่าทุกคนจะเสียเวลา หากย้อนกลับมาเอาของที่รถอีก จึงจัดการเปิดท้ายรถเพื่อขนเป้ของแต่ละคนออกมา ทั้งริวธาดานภิน อิงฟ้า ต่างยกเป้ของตนมาไว้ข้างนอก ส่วนเป้ของเดฟนั้นอยู่บนหลังคารถ ลุงรามจึงจัดการแก้เชือกที่ผูกยึดเป้เอาไว้ แล้วจะยกกระเป๋าเป้ลงให้ แต่เดฟรีบเดินเข้ามาเพราะคิดว่าเขาตัวสูงกว่า น่าจะยกได้ดีกว่า ลุงรามเองก็ไม่ยอมปราดเข้าไปยื้อกระเป๋า ยื้อยุดกันไปกันมาปรากฏว่าลุงรามแกไวกว่า ก็เลยยกเป้แล้วออกแรงเหวี่ยงให้ลงมาจากหลังคา สายสะพายเป้ตวัดเข้ากับใบหน้าของชายหนุ่มอย่างถนัดถนีทำเอาแว่นของเดฟร่วงหลุดจากใบหน้าทันที โอ้ ขอโทษ ลุงรามร้องขอโทษพลางยื่นหน้ามาดู ว่าใบหน้าของชายหนุ่มมีรอยแผลหรือไม่ แต่พอเห็นใบหน้าของชายหนุ่มแบบชัดๆเท่านั้นล่ะ ลุงรามตาโตร้องอุทานลั่น พระศิวะเจ้า เดวาเดฟการตัวจริง ไม่น่าเชื่อเลย ลุงคนขับตาโตละล่ำละลักพูดเหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าชายหนุ่มที่ร่วมเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ จะเป็นดาราหนุ่มชื่อดังของวงการภาพยนตร์อินเดีย เดฟเห็นท่าไม่ดี รีบเอามือปิดปากลุงราม ก่อนจะยื่นหน้าเข้ามากระซิบบอก เพราะเห็นว่าทั้งริวธาดา ณพินและอิงฟ้า มองมาเป็นตาเดียว เมื่อเห็นท่าทางของลุง ลุงรามห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ แล้วจบทริปนี้ผมจะให้รางวัลเป็นพิเศษ เข้าใจนะลุง พูดได้แค่นั้นชายหนุ่มก็ต้องรีบคว้าแว่นขึ้นมาสวมเหมือนเดิม แล้วทำท่าทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเมื่ออิงฟ้าเดินเข้ามาหา มีอะไรเหรอคะลุงเห็นพูดกันเสียงดังเชียว เออ พอดีลุงทำเป้ผมตกนะครับ แกเลยขอโทษกลัวผมจะโกรธ เดฟหาทางแก้ตัวได้อย่างฉิวเฉียด คงไม่เป็นไรนะคุณของในเป้น่ะ อิงฟ้าถามเพราะความเป็นห่วง กลัวว่าข้าวของชายหนุ่มจะเสียหายอีก ถ้ามีอะไรพังอีกแล้วก็เธอกับเพื่อน ไม่มีเงินชดใช้แน่ แค่เรื่องกล้องก็จะแย่กันอยู่แล้ว เออไม่เป็นอะไรอย่าห่วงเลยครับ เดฟตอบ พลางสบตาดำขลับของอีกฝ่าย ส่วนลุงราม ยังแอบทำหน้าตาตื่นเต้นไม่หาย ที่ได้อยู่ใกล้ชิดดาราดัง แล้วทำไงกันต่อดีอ่ะ อิงฟ้าถาม เพราะตอนนี้ทั้งนภินทั้งริวธาดา ยืนโบกรถหลายคันแล้วแต่ไม่ได้ผล เดี๋ยวผมช่วยโบกครับ ชายหนุ่มบอกก่อนจะพาอิงฟ้ามายืนข้างๆริวและนภิน ทั้งสี่คนลองโบกรถ แต่ยังไม่ได้ผล ลุงรามเองก็มาช่วยโบกอีกคน สุดท้ายรถที่จอดรับคือรถบรรทุกสินค้าที่มีลักษณะคล้ายๆรถอีแตนในเมืองไทย คือท้ายรถเป็นกระบะโล่งๆ ใช้บรรทุกข้าวของ ส่วนด้านหน้าก็เป็นที่นั่งคนขับที่เปิดโล่ง รับลมชมวิวได้เต็มที่ เจ้าของรถใจดีจอดรับนักเดินทางทั้งสี่ ให้อาศัยเข้าเมืองชัยปุระด้วยนั้นเป็นชายสูงวัยที่มากับลูกชาย เดฟจึงชวนลุงใจดีพูดคุย จึงได้รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้เพิ่งบรรทุกของไปส่งที่อีกเมือง ลุงเขาคุยอะไรกับคุณหรอ อิงฟ้าถามเดฟเพราะเห็นว่าท่าทางของเดฟจะคุยกับพ่อลูกอย่างถูกคอ เขาบอกว่าเพิ่งไปส่งสินค้าที่เมืองอักรามานะครับ เดฟบอกยิ้มยิ้มเมื่อเห็นว่าคนถามทำหน้าตาสนใจฟังอย่างจริงจัง ดีนะที่คุณมาด้วยไม่งั้นเราอ่ะไม่ได้อาศัยลุงเขามาด้วยแน่เลย หญิงสาวพูดกับเขาเพราะรู้สึกว่าตัวเองกับเพื่อนๆช่างโชคดีที่มีเดฟร่วมเดินทางมาด้วย เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ อย่างน้อยก็มีชายหนุ่มนี่แหละ ที่จะช่วยเจรจาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ ไม่หรอกครับ ถึงไม่มีผมลุงก็คงรับพวกคุณ เพราะดูแล้วแกเป็นคนใจดี เดฟบอกก่อนจะหันไปมองริวธาดากับนภินที่กำลังถกเถียงกันอยู่ท้ายรถ ชายหนุ่มจึงยิ้มออกมา เมื่อเห็นอาการของสองคนนั้นที่เถียงกันราวว่าจะโกรธกันจริงๆ และถึงแม้จะร่วมเดินทางมากับสามคนได้เพียงไม่นาน แต่ชายหนุ่มรู้ดีว่าทั้งสามคงเป็นเพื่อนที่รักและสนิทกันมาก และคงไม่เคยโกรธกันจริงๆ ถึงจะถกเถียงกันบ่อยๆก็ตาม สองคนนั้นก็เป็นอย่างนี้ล่ะคุณ หวังว่าคุณคงไม่ถือนะ อิงฟ้าบอกเพราะเห็นว่าชายหนุ่มกำลังมองไปที่ริวธาดาและนภิน ไม่หรอกครับ ดูท่าทางแล้วพวกคุณดูสนิทกันดีนะครับ ค่ะ พวกเราคบกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมก็เลยสนิทกันมากๆ อิงฟ้าตอบอย่างอารมณ์ดี เมื่อนึกถึงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของเธอนภินแล้วก็ริวธาดา ครู่เดียวมีเสียงเรียกมาจากท้ายรถ อิง มาช่วยเถียงนางริวหน่อย นางนี่มันปากมาก ฉันเถียงไม่ทัน นภินนั่นเองที่ตะโกนเรียกมา อิงฟ้าหันมายิ้มให้ชายหนุ่มก่อนจะเดินไปหาเพื่อน จังหวะเดียวกับที่ลุงคนขับเบรกกระทันหัน เพราะต้องหลบรถที่แซงสวนขึ้นมา เป็นผลให้อิงฟ้าเสียหลักหงายหลังทันที อิง เดฟนั่นเองที่เอ่ยเรียกชื่อหญิงสาว พร้อมๆกับที่กางแขนรับร่างบางเอาไว้ได้ทัน ทำให้อิงฟ้าต้องมาอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มเป็นครั้งที่สองแล้ว ส่วนนภินกับริวนั้นก็ไม่ต่างกันนัก เพราะทั้งคู่ไม่ทันระวังตัวลิงหงายหลัง ล้มใส่เป้ที่วางเอาไว้ด้านหลังของตน ดีแต่ว่าทั้งคู่นั่งอยู่จึงไม่เจ็บอะไรมาก โอ้ยนี่มันวันอะไร ทำไมฉันต้องเจอแต่ไอ้เรื่องรถหัวเบรกขมำคว่ำเขมรกันทั้งวัน โอ๊ยริวร้องโวยวายเสียงแหวเมื่อยันกายลุกขึ้นมานั่งได้เหมือนเดิม สนุกดีออกแก รสชาติของชีวิตนภินนั่นเองที่พูดออกมาพร้อมกับหัวเราะท่าทางของเพื่อนที่ทำหน้าตลกจริงๆ เพราะกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องรถเบรกเมื่อครู่ทั้งนภินกับริวเลยไม่รู้ว่าตอนนี้อิงฟ้าหน้าแดงแจ๋ด้วยความเขิน หลังจากที่ต้องไปอยู่ในอ้อมกอดของเดฟอีกครั้ง ขอโทษค่ะฉันแย่จังเลย อิงฟ้าก้มหน้าขอโทษชายหนุ่มเพราะเมื่อครู่ตอนที่ล้มใส่เขานั้นข้อศอกของเธอโดนหน้าอกเขาไปเต็มๆผมไม่เป็นอะไรมากอย่าโทษตัวเองเลย เดฟยิ้มอ่อนโยนให้กับคนตรงหน้าที่กำลังก้มหน้างุด จะด้วยความรู้สึกผิดหรืออะไรก็ตามแต่เขาเห็นชัดทีเดียวว่าตอนนี้หน้าใสๆของอิงฟ้านั้นแดงก่ำ ไม่บ่อยนักหรอกที่เขาจะได้เห็นอาการเช่นนี้จากสาวๆที่อยู่รายรอบตัวเขา แล้วตอนนี้คนที่ออกอาการอายหน้าแดงก็รีบเดินไปนั่งกับเพื่อนที่ท้ายรถแล้ว ชายหนุ่มจึงหันมาสอบถามกับลุงเจ้าของรถถึงร้านซ่อมรถยนต์ในเมืองชัยปุระ รถบรรทุกสินค้าพาทั้งสี่มาถึงตัวเมืองในช่วงเวลาเกือบห้าโมงเย็น กว่าจะหาที่พักเป็นเกสต์เฮาส์ที่ดูสะอาดสะอ้านสมราคา และติดต่อร้านซ่อมรถเพื่อตามไปลากรถและรับลุงรามมาเวลาก็ค่ำพอดี เป็นอันว่าทั้งริวนภินอิงฟ้าอดที่จะได้ไปเดินชมเมืองตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนเดฟนั้นนั่งรถไปกับคนงานของอู่เพื่อไปรับลุงรามกลับมาที่เกสต์เฮาส์ด้วยกัน ระหว่างทางนั้นลุงรามแกต้องกลั้นอาการตื่นเต้นแทบตายที่ได้อยู่ใกล้ชิดดาราดังอย่างเดวาเดฟการให้ตายผมไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะเป็นตัวจริง ลุงรามพูดออกมาอย่างตื่นเต้นเมื่อเดินเข้ามาในบริเวณสวนหย่อมหน้าเกสต์เฮาส์ ไม่ต้องตื่นเต้นยังไงลุงก็ได้เจอผมทุกวันอีกหน่อยจะเบื่อหน้าผมไปเอง ชายหนุ่มกล่าวติดตลกเมื่อเห็นท่าทางของชายที่สูงวัยกว่า แล้วไปไงมาไงคุณถึงมาทัวร์กับเด็กพวกนี้ได้ล่ะครับ ลุงรามยังสงสัยไม่หายที่จู่ๆดาราดังของวงการบอลิวูดถึงได้มาร่วมทัวร์กับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มนี้ได้ เรื่องนั้นช่างมันเถอะเอาเป็นว่าตั้งแต่นี้ลุงต้องทำตัวให้ปกติที่สุดทำเหมือนกับว่าผมไม่ใช่ดาราเข้าใจนะ ถ้าลุงแสดงได้แนบเนียนผมมีรางวัลให้ ชายหนุ่มยื่นข้อเสนอเพราะยังไม่อยากให้เรื่องที่เขาเป็นดาราดังถูกเปิดเผยขึ้นมาก่อนการเดินทางนี้จะจบลงอ้อส่วนเรื่องของรถผมติดต่อเช่าเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เจ้าของบริษัทรถเช่าจะเอามาส่งลุงก็บอกกับทุกคนนะว่าทางบริษัทของลุงเป็นคนจัดการเดวาสั่งลุงรามถึงเรื่องรถที่จะใช้เดินทางท่องเที่ยว เพราะชายหนุ่มได้จัดการติดต่อเช่าเอาไว้แล้ว หลังจากที่อิงฟ้าและเพื่อนเข้าพักในห้องเรียบร้อยผมจะปิดปากให้เงียบที่สุด ลุงรามรับอาสาอย่างแข็งขันทำท่ารูดซิปที่ปาก เพราะไม่บ่อยนักที่คนธรรมดาสามัญอย่างตนเอง จะได้ใกล้ชิดดาราดังระดับแม่เหล็กของวงการเช่นนี้ อย่างน้อยๆ ก็สามารถเอาไปเล่าให้ลูกๆฟังได้อย่างภาคภูมิใจทีเดียว เออ แต่ว่างานนี้เสร็จงานแล้วผมขอถ่ายรูปคุณพร้อมลายเซ็นไปฝากลูกสาวหน่อยจะได้ไหมครับ ลุงรามถามแบบกลัวๆกล้าๆ ส่วนเดวาเดฟการยิ้มกว้างให้ก่อนจะตอบ มากกว่านั้นยังได้เลยลุง ถ้าการเดินทางครั้งนี้ราบรื่น ชายหนุ่มบอกก่อนจะเดินแยกเข้าห้องพักไป ปล่อยให้ลุงราม ยืนยิ้มปลื้มรำพึงรำพันกับตัวเองอยู่ตรงนั้น พระศิวะเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย